พร้อมเปิดเฟส 2 แล้ววันนี้ที่ The Village 5 บ้านเดี่ยวโมเดิร์นทำเลปลวกแดง โดยฟังก์ชันบ้านจะเป็นแบบ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ พร้อม 1 ห้องครัว พื้นที่ใช้สอย 121.75 ตารางเมตรค่ะ ตัวบ้านของเราเลือกใช้วัสดุคุณภาพทั้งหลัง เพื่อให้บ้านสวยงามและแข็งแรงคงทนยาวนานเลยค่ะ โครงการ The Village 5 มีทั้งหมด 213 ยูนิต ตั้งอยู่บนทำเลแม่น้ำคู้ซอย 1 ปลวกแดง ใกล้แหล่งงานและแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ตอนนี้เฟส 2 ของเราเปิดให้จองแล้วนะคะ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษบ้านเดี่ยวราคาเริ่ม 1.99 ล้านสำหรับ 10 หลังแรกเท่านั้น หากคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังสนใจ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่เพจ Facebook LP Development หรือเข้ามาชมได้ที่โครงการทุกวันเลยนะคะ วันนี้ผิงผิงขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ